เงาะอร่อยจังเลยค่ะคุณครู
อร่อยไหมคะ น้องก้าวกินอะไรคะ
เงาะ
เงาะค่ะ
เงาะค่ะ
เงาะมันมีเม็ดไหมคะ
มี
มีค่ะ
มีค่ะ
กินเม็ดมันได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
มาค่ะ
อือหือ เก่งมากไหนโชว์เม็ดเงาะหน่อยสิ น้องก้าวโชว์เม็ดเงาะหน่อยสิ อือหือ ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย อืมเก่งมาก